สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องของการพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ซึ่งจะเน้นที่ลัคนาเป็นหลัก และในคลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ถึงวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ที่จะส่งผลกระทบต่อแต่ละลัคนาราศีในช่วงเดือนพฤษภาคมเข้าสู่เดือนมิถุนายน ปี 2567 ค่ะ และข้อดีของการพยากรณ์นั้นก็เพื่อเป็นการวางแผนในการดำเนินชีวิต ให้คุณไม่เกิดความประมาท ให้คุณได้ตระเตรียมเรื่องราวต่างๆ และพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ของความเปลี่ยนแปลงค่ะ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เชิญรับชมรับฟังกันได้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นครั้งใหญ่ หลังจากที่ดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภค่ะ เข้ามาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา ดังนั้นในระยะ1ปี หลังจากที่ดาวพระพฤหัสดาวศุภเคราะห์ใหญ่ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีนี้ ย่อมเกื้อผลประโยชน์ดีๆต่อชาวลัคนาราศีกรกฎ โดยเฉพาะในแง่มุมของโชคลาภ การเงินการทอง ความสำเร็จและชื่อเสียงค่ะ และการพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้ เราจะไม่ได้เน้นถึงแค่ดาวพระพฤหัสบดีเพียงดาวเดียวนะคะ โดยภาพรวมแล้วเราก็จะพิจารณาดาวดวงอื่นๆประกอบกันด้วย ในระยะนี้ดาวพระเกตซึ่งถือว่าไม่ได้มีภพไม่ได้มีเรือนเป็นของตัวเอง ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม นั่นก็คือมาอยู่ในบ้านของดาวพระราหู ถือว่ามาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ดาวพระเกตได้ทำการโคจรร่วมกันกับดาวพระราหู อยู่ที่ราศีมีน ดังนั้นการให้ผลของดาวพระเกตก็อาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมสักเท่าไหร่นัก เพราะก่อนหน้านี้ดาวพระเกตที่โคจรร่วมกันกับดาวพระราหูเจอดาวพระราหูอยู่แล้ว พอมาในครั้งนี้ก็มาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูอีก ก็เท่ากับว่ายังส่งผลส่งกำลังต่อดาวพระราหูอย่างเต็มที่ทำให้ดาวพระราหูมีความแข็งแกร่งค่ะ ดาวพระราหูถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ เมื่อโคจรมีความแข็งแกร่ง ซึ่งในขณะนี้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีน อยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา ก็ถือว่าจังหวะชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ จะมีโอกาสได้เดินทางไกล ติดต่อทางไกล หรือมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์สื่อโซเชียล หรือชาวต่างชาติในระยะนี้ค่ะ แต่เมื่อเราพิจารณาที่ดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎตามหลักโหราศาสตร์นั้น ถือว่าดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวนะคะ แต่ถ้าเราจะพยากรณ์ดวงชะตาในระยะเป็นรายเดือนหรือรายปักขึ้นไป หลักของโหราศาสตร์ไทยก็มีการอนุโลมให้ใช้ดาวพระพฤหัสบดี ถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกรกฎได้ค่ะ เนื่องจากนักโหราศาสตร์ได้ถือว่าดาวพระพฤหัสและดาวจันทร์เป็นดาวแม่ลูกกันค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีในขณะนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นก็คือการโคจรยกย้ายออกจากเรือนกัมมะของดวงชะตาเข้าสู่เรือนลาภะของดวงชะตาค่ะในจังหวะที่ดาวศุภเคราะห์สถิตอยู่ในเรือนลาภะความมีความมั่งคั่งหรือชื่อเสียงลาภผลเกียรติยศต่างๆก็จะมุ่งเข้ามาสู่เจ้าลัคนามากยิ่งขึ้นจะเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎมีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งและตัวคุณจะมีกำลังมีปัญญาในการจัดการกับอุปสรรคหรือเรื่องราวรวมไปถึงสถานการณ์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นเป็นอย่างดีอีกทั้งดาวพระพฤหัสบดีนั้นยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะเมื่อดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะคุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆซึ่งหากมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาชาวกรกฎจะต้องเป็นไปด้วยความรอบคอบใจเย็นอย่าวู่วามโดยเฉพาะเรื่องของการเงินหนี้สินเรื่องของสุขภาพเรื่องของการงานคุณจะต้องทำด้วยความระมัดระวังและรอบคอบที่สุดนะคะ แต่สมัยก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่าในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนอริและดาวเจ้าเรือนสุภะได้โคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเรือนลาภะก็จะเป็นช่วงที่อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เคยเข้ามาในหลากหลายรูปแบบจะค่อยๆลดลงไปแต่คุณก็อาจจะไม่ได้เจอกับเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะในเส้นทางเหล่านั้นปัญหาอุปสรรคลดลงไปก็จริงแต่ก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ทำให้คุณเกิดความลำบากใจได้เพราะดาวพระพฤหัสบดีก็จะมีจังหวะของการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติด้วย ชาวลัคนาราศีกรกฎคะหากเราจะพิจารณาดูจากดาวพระอังคารซึ่งดาวพระอังคารถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณในขณะนี้ดาวพระอังคารโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีนโคจรร่วมกันกับดาวพระราหูซึ่งดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณ ดาวพระอังคารเป็นดาวธาตุลม ดาวพระราหูเองก็ถือว่าเป็นดาวธาตุลม เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเรือนสุภะก็จะมีมุมที่ชาวลัคนาราศีกรกฎมีเรื่องของการคิด การตัดสินใจ ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือมีเกณฑ์จบจากบางสิ่งบางอย่าง และได้ริเริ่มสิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้คนที่เคยทำงานร่วมกัน หรือเรื่องของโปรเจกต์หน้าที่การงานที่คุณเคยรับผิดชอบอาจจะมีเกณฑ์จบจากโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งจบจากภาระหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งแล้วเข้าไปเริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือได้ไปเริ่มหน้าที่ใหม่ๆเพราะดาวพระราหูถือเป็นดาวมรณะค่ะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะในเรื่องของการจบจากเรื่องราวบางเรื่องมันมีเกณฑ์เกิดขึ้นอย่างชัดเจนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะมีข่าวดีหรือมีแง่มุมบวกที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยการกระทำด้วยความขยันขันแข็งเกี่ยวกับทางการงานหรือความพยายามอย่างเต็มที่เกี่ยวกับด้านการงานจะส่งผลทำให้คุณมีชื่อเสียงมีลาภยศเกียรติยศอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ในระยะนี้นะคะกลุ่มดาวพิเศษซึ่งประกอบไปด้วยดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณโคจรสถิตอยู่ในเรือนกัมมะโอกาสที่คุณจะทำงานหรือปฏิบัติหน้าที่ใดแล้วได้เงินมามันมีค่อนข้างสูงค่ะและมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะได้เงินตรงตามเวลาได้เงินตามที่รับปากได้เงินตามที่ตกลงเพราะดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดมีความเข้มแข็งมีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวของดาวพระอาทิตย์อยู่แล้วยิ่งโคจรมาเจอกันกับดาวคู่สมพลอย่างดาวพระศุกร์และเจอกันกับดาวคู่มิตรอย่างดาวพระพุธก็จะยิ่งเกื้อกูลสนับสนุนกันดีเลยทีเดียวค่ะ ดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์ได้โคจรสถิตอยู่ในเรือนกัมมะถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการงานการเรียนการศึกษาเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับการกระทำในช่วงนี้นะคะการกระทำของชาวลัคนาราศีกรกฎถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะเนื่องจากดาวหลายๆดวงที่เป็นดาวศุภเคราะห์ได้โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะซึ่งหมายถึงเรือนของการกระทำหากคุณทำดีประพฤติดีมีความตั้งใจจริงมีความมุ่งมั่นอดทนมีความพยายามในเรื่องใดเรื่องนั้นหน้าที่เหล่านั้นบริบทที่คุณกำลังทำอยู่นั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่ะช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎจะยึดสุภาษิตโบราณที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นได้เลยนะคะเพราะมันค่อนข้างตรงกับดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ และไม่พอเท่านั้นดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับปากเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะได้ร่วมโคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์งานที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อออกหน้าออกตางานที่ต้องใช้คำพูดใช้วาจาใช้วาทศิลป์หรือใช้การถ่ายทอดจะนำความสำเร็จมายังตัวคุณค่ะจะทำให้คุณหารายได้ได้มากขึ้นจะทำให้คุณสามารถเลี้ยงดูตัวเองจุนเจือคนในครอบครัวได้ดีแต่อย่างไรก็ตามดาวพระพุธก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศชาวลัคนาราศีกรกฎจะพูดจาอะไรก็ต้องคิดให้มากรอบคอบให้มากเพราะบางทีปากอาจจะพาซวยอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวหรือคำพูดคำจาบางคำของคุณอาจจะไปกระทบจิตใจของผู้ฟังทำให้เขาเกิดความไม่พอใจก็เป็นไปได้นะคะและในขณะเดียวกันค่ะในจังหวะที่ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะแบบนี้ให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการงานหรือการใช้เงินในการแก้ไขปัญหาหรือการใช้จ่ายเงินที่เกี่ยวข้องกับคดีความเกี่ยวข้องกับการปะทะเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าปรับต่างๆด้วยนะคะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการวางเนื้อวางตัวให้ดีค่ะ ถัดมาจากนั้นไม่นานนะคะโดยเริ่มต้นจากดาวพระอาทิตย์ในช่วงวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2567 ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะโคจรมุ่งหน้าเข้าสู่ราศีพฤษภมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะตามไปเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีและดาวมฤตยูที่โคจรตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วรวมไปถึงดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะที่จะตามโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมและดาวพระศุกร์มาในครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีคือเป็นเกษตราธิบดีค่ะถัดมาจากนั้นก็จะเป็นดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนวินาศที่ทำการโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนลาภะด้วยจะมาเจอกันกับกลุ่มดาวอีกหลายดวงรวมทั้งหมดเป็น5ดวงนะคะที่โคจรสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาตรงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่มุมของการเงินการทองเป็นวัฏจักรของชีวิตครั้งใหญ่ที่จะทำให้ตัวคุณได้กอบโกยผลประโยชน์กอบโกยเงินกอบโกยทองสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองบางคนสร้างในแง่มุมของชื่อเสียงความน่าเชื่อถือเครดิตบางคนนะคะก็จะมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำเป็นช่วงจังหวะที่คุณทำมาค้าขายได้คล่องตัวกิจการงานใดที่เคยติดขัดก็จะคลี่คลายลงได้ในระยะนี้ยิ่งดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะโคจรมาเจอกันกับดาวพระพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มหามิตรใหญ่มาเจอกันในเรือนลาภะของดวงชะตา ชาวลัคนาราศีกรกฎคะการหาเงินหาผลประโยชน์หารายได้จะส่งผลดีต่อตัวคุณเป็นอย่างมากและคุณจะมี connection มีคนรอบข้างที่คอยเกื้อกูลสนับสนุนดวงชะตาของคุณทำให้เกิดลาภผลทำให้มีข่าวดีทำให้มีแนวโน้มที่ตัวคุณนั้นจะได้รับการพัฒนาค่ะยิ่งดาวคู่มิตรคู่นี้ก็จะให้ผลในแง่ของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยจะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับการเมตตาเอ็นดูรักใคร่จากผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านค่ะหากชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นพนักงานประจำเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องเป็นบริวารช่วงนี้นะคะคุณต้องดูแลในเรื่องของการวางเนื้อวางตัวให้เหมาะสมรู้จักการละเทศะให้มากใช้คำพูดใช้คำจาที่อ่อนน้อมถ่อมตนเชื่อว่าคุณจะได้รับการเกื้อกูลและผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีค่ะแต่ถ้าหากชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชางานเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของร้านเจ้าของบริษัทก็จะเป็นช่วงที่คุณจะได้ลูกน้องบริวารได้คนใกล้ตัวเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีกรกฎโคจรเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีในเรือนลาภะครั้งนี้นะคะอิทธิพลของดาวพระศุกร์จะเกื้อกูลผลประโยชน์ดีๆต่อชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างมากอะไรที่คุณเคยผิดหวังอะไรที่เคยเริ่มลงมือทำแล้วมันมีเกณฑ์ที่ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนักหรือสิ่งเหล่านั้นที่เคยเริ่มต้องถูกชะลอถูกชะงักลงในจังหวะนี้ค่ะเป็นจังหวะที่ค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียวที่คุณจะมาผลักดันมาปัดฝุ่นเริ่มใหม่และทำสิ่งนั้นให้เต็มที่เป็นจังหวะที่มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงต่อชาวลัคนาราศีกรกฎไม่ใช่เฉพาะในแง่มุมของการเงินการทองเท่านั้นนะคะแต่เป็นเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเพราะในระยะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีตัวคุณจะมีเสน่ห์มากเลยทีเดียวและคำว่าเสน่ห์ตรงนี้ไม่ได้ดึงดูดแค่ในเรื่องของความรักความใคร่ยังดึงดูดในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาสู่ตัวคุณค่ะดาวพระศุกร์เป็นดาวของเปลือกนอกค่ะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองความรักความสุขเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้โอกาสที่จะสนับสนุนในเรื่องของกิเลสในเรื่องของความมีความอยากได้ก็จะมากขึ้นตามลำดับค่ะและในระยะนี้ความเด่นชัดของชาวลัคนาราศีกรกฎอีกประการหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทาง บ้าน รถที่ดิน ญาติพี่น้อง เครือญาติคนในครอบครัว เพราะดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของดวงชะตาด้วย เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้ โอกาสที่คุณจะได้สร้างเนื้อสร้างตัวลงหลักปักฐานก็ค่อนข้างชัดเจนค่ะชาวกรกฎบางคนจะได้แต่งงานสร้างครอบครัว หรือบางคนนะคะก็จะได้ลงทุนทำธุรกิจ มีร้านค้ามีกิจการเป็นของตัวเอง หรือบางคนอาจจะได้รับการสืบทอดธุรกิจต่อจากครอบครัว ได้มรดกจากครอบครัวหรือเครือญาติก็เป็นไปได้ค่ะแต่ในขณะนี้นะคะ ในช่วงที่ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนกัมมะ ยังโคจรสถิตร่วมกันกับดาวพระราหู ดาวเจ้าเรือนมรณะที่เรือนสุภะ มันจะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องลองผิดลองถูก ลองแล้วใช่หรือไม่ใช่ คุณจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเอง เมื่อเจอปัญหาก็ต้องค่อยๆแก้กันไปค่ะ เนื่องจากดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นดวงชะตาที่ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ คุณเป็นดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับการค้นคว้าหาความรู้ ใฝ่หาสิ่งใหม่ๆ ฝึกฝนและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ คุณเป็นคนรักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมากดขี่ มากดดัน หรือบีบบังคับ ดังนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็จะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ และในระยะนี้จะเป็นระยะที่คุณจะมีไอเดียและจะมีความสามารถในการจัดการงานยากๆได้ดีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงที่ดาวพระราหูมีความแข็งแกร่ง เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากดาวพระเกตุด้วย ซึ่งดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ จะส่งผลทำให้งานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ งานออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์ งานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายอย่างเช่นแพทย์พยาบาล งานที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ ความเลื่อมใสในบางอย่าง มีโอกาสที่จะได้รับการพัฒนาเป็นอย่างดี หรือองค์ความรู้เก่าๆ งานเก่าๆที่คุณเคยริเริ่ม ก็สามารถที่จะนำกลับมาทำใหม่ ปัดฝุ่น และลองดูใหม่อีกสักตั้ง ก็มีโอกาสไม่น้อยที่จะประสบผลสำเร็จค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ในช่วงที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิได้ทำการโคจรวิปริตในระยะวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป ซึ่งดาวพระเสาร์ในขณะนี้ก็ได้โคจรสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา ต้องระมัดระวังและรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างค่ะบางครั้งปัญหาของชาวกรกฎเองก็จะมาจากผู้คนรอบตัว ไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณ ไม่ได้อยู่ที่เนื้องาน แต่กลับกลายเป็นว่าจะมีคนรอบข้าง เข้ามารบกวนอารมณ์และความรู้สึกของคุณ หรือคนรอบข้างมาสร้างปัญหาให้ ยิ่งในระยะ1 กรกฎาคมเป็นต้นไป ที่ดาวพระเสาร์โคจรวิปริตคุณจะต้องระมัดระวังปัญหาที่มาจากคนรอบข้างให้ดีไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่รักญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมหรือเป็นบุตรบริวารคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณค่ะจะทำอะไรก็ต้องมีแผนสำรองและมีความระมัดระวังรอบคอบให้มากขึ้นด้วยและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพพยดาทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาเป็นแรงกระตุ้นมาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ดีและมีความสำเร็จราบรื่นค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ